สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มูมิงนะคะ มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ดีๆ กับ ยูมี เรเดียน ฟวาวเดชั่น ครีม นั่นเองนะคะ เป็นครีมรองพื้นที่ปกปิดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ก่อนอื่นบอกก่อนว่าสำหรับมิงเนี่ยมีปัญหามากก็คือสังเกตหน้าวันนี้นี่รีวิวพีชีพมากนะ คือกล้องสดเลย คือจะมีรอยคล้ำใต้ตานะคะ แต่ข้างนี้ที่คล้ำกว่าคือเป็นปานโอตะนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยจะเป็นแบบปานโอตะ แต่อันนี้คือมิงยิงรักษาแล้วก็ยังมีรอยดำเห็นไหมเป็นรอยดำๆจุดๆอารมณ์เหมือนกระแต่จริงๆอ่ะเป็นปานโอตะนะคะ ใต้ตาเหมือนกันก็เป็นปานโอตะ ดังนั้นยังแบบยิงยังรักษายังไม่เกลี้ยงหมด เราอยากได้การแต่งหน้าที่ปกปิดแบบขั้นสูง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปกปิดได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราจะทำให้ดูครึ่งหน้าก่อนว่าทำมาแล้วเป็นยังไงดีกว่านะจ๊ะ เอาละค่ะ มุงมิงใช้นี่เลย ยูมีนะคะ ครีมรองพื้นปกปิดเป็นอย่างดีขั้นสูงเป็นยังไง เดี๋ยวลองครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราเลือกใช้เบอร์สองค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวของ ยูมี เรเดียน ฟวาวเดชั่น ครีม จะสังเกตว่าด้านนี้เนี่ยกบพวกรอยดำของสิวด้วยนะคะ แล้วก็พวกรอยดำจากปานโอตะที่เคยเป็นนะคะ เราทำใต้ตานั่นเอง แล้วแต่ฝั่งเนี้ยหน้าก็ยังแบบว่าโทรมๆหน่อยก็ยังมีจุดด่างดำนะคะ ใต้ตาความคล้ำอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้มุงมิงจะแต่งหน้าแบบจัดเต็มให้ดูว่าพอแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงหน้าดูผ่องดูสวยขนาดไหน แล้วก็ควบคุมความมันดีขนาดไหนนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ นี่เลยค่ะกับ ยูมี เรเดียน ฟวาวเดชั่น ครีม นะคะ ครีมรองพื้นที่ปกปิดให้แบบว่าขั้นสูงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยดำรอยแดงของสิว หรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างปานโอตะแบบที่มิ้งเป็นก็ได้นะคะ ปกปิดกระอะไรฝ้าอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ หน้าก็จะเรียบเนียนสวย แต่งหน้าออกมาก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ แล้วก็ที่สำคัญควบคุมความมันด้วยนะคะ และที่สำคัญเราบอกเลยว่าเลิศมากราคาไม่แพงใครที่สนใจก็ไปหาตามกันแล้วนะคะ กับยูมีนั่นเองค่ะ